สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง Bayonetta Trinity Masquerade นะครับ ซึ่งเป็นชุดพิเศษนะครับ ที่สำคัญนะครับ เกมนี้นะครับก็ได้รางวัลเกมแอคชั่นยอดเยี่ยมนะครับของปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะครับผม เดี๋ยวลองมาค่อยๆแกะกล่องกันดูนะครับผม ในกล่องนี้นะครับต้องบอกว่าตัวนี้เป็นโซนที่ขายในเมืองไทยนะครับผม ถึงแม้เขาจะเป็นโซน ยู เอส แต่ว่าจะเป็น ยู เอส Asia แล้วก็สังเกตสัญลักษณ์นะครับ ตัวนี้เป็นการนำเข้าเข้ามาโดยตัวแทนจำหน่ายนะครับ เพื่อขายในประเทศไทยโดยเฉพาะ มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเพื่อนๆเคยดูว่า มีคนต่างประเทศนะครับ เขาซื้อชุด limited แบบนี้นะครับ สังเกตว่าข้างในเขาจะมีของไม่เหมือนกับกล่องที่ขายในไทย วันถ้าใครที่จะหากล่องขายในไทยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ มันจะมีบางอย่างที่แตกต่างกันนะครับ เริ่มต้นนะครับก็ ตัวกล่องนะครับก็จะเป็นกล่องทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าใหญ่ๆเลยนะครับผม ก็เป็นทรงที่คล้ายๆกรอบรูปนะครับผม ข้างในนี้นะครับพอเราแกะออกมานะครับ ในกล่องโซนไทยนะครับ อันแรกสุดที่เราได้เลยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวหนังสือนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นงานอาร์ตนะครับ ที่รวบรวม รูปภาพแล้วก็งานต่างๆนะครับของเกม Bayonetta นะครับผม ในตัวหนังสือตัวนี้นะครับก็เป็นภาพสีเลยนะครับทำเล่มไว้ดีมากเลยนะครับผมเขาเขียนไว้ว่า The Art of Bayonetta ภาคที่สามนะครับ สังเกตว่าตัว หนังสือนะครับก็เรียกได้ว่าเหมาะกับการสะสมนะครับ เพราะว่าจะมีรายละเอียดต่างๆในเกมเต็มไปหมดเลยนะครับผม เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะเก็บชุดสะสมไว้นะครับ หนังสือชุดนี้ก็แถมมาในชุดให้เลยนะครับ ก็เป็นอีกจุดไอเทมหนึ่งเลยนะครับ ที่สำคัญมากๆเลยนะครับ แน่นอนนะครับว่าตัวนี้ก็มีอยู่ในกล่องนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมาแกะกันดูต่อนะครับ ว่าในกล่องนอกจากจะมีหนังสือแล้ว เรามีอะไรอีกนะครับสังเกตว่าในชุดของไทยนะครับ พอเราแกะกล่องมาแล้วนะครับ หลังจากหยิบหนังสือแล้ว ตัวกล่องมันจะว่างๆ แต่ถ้าเกิดเราดึงกล่องมันออกมาหนึ่งชั้นนะครับ มันจะเป็นถาดออกมา ข้างในนะครับก็จะเห็นมีแผ่นเกมนะครับ เดี๋ยวลองมาแกะแผ่นเกมกันดูนะครับ ตัวแผ่นเกมตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าเพื่อนๆซื้อของแผ่นที่ขายนะครับ ก็จะเป็นโซนเดียวกันนะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับ เนื่องจากว่ามีการนำเข้ามาจัดจำหน่ายอย่างถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเกมนะครับ ก็จะเป็นโซน ยู เอส นะครับ ซึ่งเพื่อนๆเวลาเรากดรับเหรียญนะครับ ก็รับเหรียญในโซน ยู เอส ได้นะครับ หรือถ้าเกิดใครที่ชอบบินไปซื้อเกมถูกใน eShop โซนต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้ร่วมกับโซนอเมริกาใต้ก็กดรับเหรียญได้เหมือนกันนะครับ ในกล่องไม่มีโค้ดอะไรนะครับผม ตัวเกมก็จะสามารถลงเล่นได้เลยนะครับผม ใส่แผ่นแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ เป็นภาคสามนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติถ้าเราแกะออกมาต่อนะครับ ตัวนี้จะสังเกตว่า จุดนี้นะครับจะ ไม่เหมือนกับแผ่นของโซนประเทศอื่นนะครับ ที่แรกนะครับผมก็เข้าใจว่าเอ๊ะมันคือกล่องอะไรนะครับไม่แน่ใจ แต่พอผมเปิดออกมาดูนะครับ ข้างในก็คือมันจะเป็นภาพนะครับ ซึ่งพอเราดูปุ๊บมันก็คือปกเกมนั่นเองนะครับ สังเกตว่ามันจะเป็นปกเกมของภาคที่สาม ภาคที่สอง แล้วก็ภาคที่หนึ่งนะครับเพราะถ้าเกิดสมมุติถ้าเรามีตัวตลับเกมอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถเอาปกตัวนี้ไปใส่ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าโซนที่ขายในไทยก็เลยมีของข้างในต่างกับประเทศอื่นนะครับ ประเทศอื่นจะไม่เหมือนเรา ส่วนตัวกล่องของเขานะครับ เขาก็มีรอยปรุเอาไว้นะครับ ก็เข้าใจว่าน่าจะเอาไว้สำหรับเวลาเราเจาะออกมา แล้วก็กลายเป็นถาด แล้วก็วางเรียงนะครับ ให้มันดูเป็นกรอบรูปนะครับ ก็คือรวมสามภาคไว้นะครับ ตัวเกมต้องบอกก่อนนะครับว่า Bayonetta ภาค สาม นี้เป็นเกมแรกเลยนะครับ ที่ลงในเครื่อง Nintendo Switch นะครับ เพราะว่าไอ้ภาคหนึ่งกับภาคสอง อันนี้เป็นเกมเก่านะครับ ที่ port มานะครับ เพราะฉะนั้นภาค สาม ตัวนี้จะเป็นครั้งแรกเลยที่เราเห็นข่าวตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ นานมากเลยนะครับที่มีข่าวภาค สาม แล้วก็เพิ่งจะออกมาณตอนนี้เองนะครับ แล้วก็ได้รางวัลเกมแอคชั่นยอดเยี่ยมด้วย ตัวเกมนะครับต้องบอกก่อนว่า เราสามารถปรับได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราเคยเล่นเกมมาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เล่นแบบยากเลยก็ได้นะครับผมจะได้ฟังแอคชั่นได้ ส่วนตรงนี้นะครับแนะนำเพื่อนๆว่าให้ปิด off ไว้ เพราะว่าตัวเกมมันจะมีภาพต่างๆที่ดูน่าตื่นเต้นเนาะนะครับงั้นถ้าเพื่อนๆกด on มันจะไม่มีพวกนั้นนะครับ แต่เวลาถ้าเรา กดบันทึกภาพนะครับที่แคปหน้าจอเป็นไฟล์วิดีโอนะครับ แน่นอนนะครับว่ามันมีถูกเซ็นเซอร์ไปนะครับ เพราะฉะนั้นบางช่วงเสียงหรือว่าภาพอาจจะกระตุกหายไปเลยนะครับผมถ้าเราแคปภาพด้วยวิธีนั้นนะครับ เพราะตัวเกมต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าเมื่อกี้เราไปกด on มันจะมีการเซ็นเซอร์บางอย่างให้
When I was a kid,
แต่ถ้าเรากด off นะ ครับแปลว่าเราจะได้เกมเต็มๆเลยที่
my father used to tell me something.
ผู้ผลิตเขาอยากจะใส่ลงมานะครับ
There are no forks in the road of life.
เพราะฉะนั้นฉากต่อสู้เอ้ยนะครับมันก็จะมีความเซ็กซี่มีอะไรของเขานะครับผม
You just walk along,
ก็เพื่อนๆก็สามารถกด ตามได้เลยนะ
feeling your way through the grass
ครับ ในส่วนของ Bayonetta นะครับ
and leaving a faint path behind.
ก็ต้องบอกก่อนว่า สำหรับคนที่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะครับ เดิมที เกมนี้นะครับภาค
But if you turn around to look,
แรก เขาเคยลงมา ตั้งแต่ยุคนู้นเลย PlayStation
you may get the strange feeling you've walked that path before.
รุ่น สามนะ Play สาม แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็ทำเป็น Exclusive นะครับ
Or that someone was walking along with you,
ของ เครื่อง Nintendo Wii U นะครับ เป็นภาคที่
lending you the strength to press on.
สอง ทีนี้พอ Nintendo Switch ออกนะครับ เขาก็มีข่าวตั้งแต่ปีแรกเลยก็คือปี สองพันสิบเจ็ด นะครับว่าจะมี Bayonetta ภาคสามมาออกนะครับ ทีนี้เราก็รอกันไปนะครับ ระหว่างรอเขาก็มีการเอา ภาคที่หนึ่ง
I always believed there was only one truth.
กับภาค ที่สองมาลง Nintendo Switch เพราะฉะนั้นคนที่ไม่เคยเล่นก็อาจจะรู้สึกว่าเออ
But
Bayonetta มันอยู่กับ Nintendo Switch มา ตลอดเลย
what if some other version of me,
แต่ในความเป็นจริงนะครับอันนั้นคือเกมเก่า
a distant world, was searching
เ พิ่งจะเป็นครั้งแรกนะครับ ที่
for all possibilities?
ภาคใหม่นะครับ ภาคที่สามเนี่ย เป็นภาคล่าสุดเลยที่จะลง Nintendo Switch นะครับวันใครที่รอติดตามเกมแอคชั่นสนุกๆ แล้วก็ได้รางวัลนะครับ ก็แนะนำเกมนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่เป็นแฟนๆ
When all the possibilities were overlaid,
นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเจอชุด
stood out the clearest
Limited นะครับ แล้วถ้าเราสนใจ
was the real truth.
ก็ซื้อสะสมไว้ได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนในการตัดสินใจนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ